ที่ฉันอยู่น,นี่คือดินแดนหนอมหวานไม่อยู่ได้ไงเนี่ยถ้าจะบ้านแล้วเราแต่ความฝันทำให้ฉันหิวแล้วสิ ฉันอยากกินเค้กขอต้อนรับสู่บ้านใหม่ดอกไม้น้อยเดี๋ยวพอรากเธอแข็งแรงเธอก็จะออกดอกเองล่ะโอ้อยากกินเค้กเค้กโอ้ฉันชอบเค้กชิ้นเล็กๆ็การทำเค้กเนี่ยมันยุ่งยากมากเลยนะจะบอกให้ ยายไม่ค่อยแน่ใจว่าจะทำคนเดียวไหวหรือเปล่าน่ะสิจ้าเด็กๆถ้ายายไม่ทำใครจะทำงั้นในเมื่อเราทุกคนอยากกินเคก้กบางทีเราก็น่าจะมาช่วยกันทำด้วยกันข้านไหเค้กาเคก้กานเค้กาเคก้กหนูมไม่อยากทาเค้กนี่หนูแค่อยากกินอย่างเดียวหยุดเลยนะเมลิซาดูนะว่าเธอจะพู เธอกาลังจะทำให้ทุกอย่างพังนะไปเถอะอะไรอเนยฉันว่าต้องสนุกแน่ใช่ทำงานไม่สนุกหรอกก็ถึงเรียกว่างานไงที่จริงนะเมลิซาทำงานหนักก็จะได้รางวัลมากยายต้องทำงานตั้งแต่เช้าเพื่อปลูกดอกไม้ต้นใหม่ของยายนี่ไงดูรางวัลของยายสิอีกอย่างถ้าทุกคนช่วยกันก็ดีแล้วหนูล่ะคิดว่าจะช่วยไหมจ๊ะอ๋อ ใช่คนครัรมารารงาน,นตัวทำงานครับเชฟโอ้โหดีมากงั้นก็เริ่มลงมือกันเลยแม่ละพวกเราเค้กที่ดีจะเริ่มต้นด้วยสูตรที่บอกว่าพวกเธอต้องทำยังไงและเพราะเด็กๆของยายยังเล็กเกินที่จะใช้เตาอบนะอาา่าวเราก็เลยจะทำชีสเค้กอย่างรวบรัดไม่ต้องอบด้วยไม่อบเค้กชีสคุณยายจะเอาชีสวางบนเค้กของเราหรอครับ ดีบแล้วค่ะ